มันสวนทางไง นี่ไงแมงทองแมงทอง
เฮ้ยเดี๋ยว
แมงทองแมงทอง
เบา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 
แมงทองแมงทองอย่า
ปัญหาคือทางไหน
ทางไหนวะ
มันเดินมาหากู
โอลาฟนำนี่โอลาฟ ไปเร็ว เฮ้ยทางโน้นเขาเดินมาเนี่ยสวนทาง
หายแล้วพวกเรา
ทางนี้ทางนี้นี่ ไอ้ทางนี้ทางเดียวทางเดียวกันทางเดียวกัน ใครเจอบอสกด Alt F4 ไว้นะ
3 3 3 ไปเลยนะกัน3 3 3 3อยู่
ทางลงอยู่ไหนวะเนี่ย
Alternate เท่ากับดิโอ้โหชาวแก๊งอ่ะ
ไกลเกิน
จะว่า
Alternate เท่ากับอ่ะ
อย่านัดอย่าเข้าไปนัดอย่าเข้าไป
แต่นั้นละไอ้ที่วิ่งตามกันเป็นขบวนนี่เพื่ออะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
เชื่อว่าทางนี้
วันนี้เราจะถึงไหม
ใครทำบอสหนีตีมือแตกเลย
พี่จิ๊บนำ
ใครทำบอสเราตีมือแตกใช่
ตีมือแตก
อ่ะสักวันมันคงถึงแหละอ้ำ เฮ้ยเจอทางลงแล้วเจอทางลงแล้วมาลงมาลงมาลงมาชั้นล่างก่อน
ไปไปไป
แม่งเกิดตรงหน้าเอ้ยมันเดินมาเดินมาหน่อยมาหน่อย
ถอยถอย
ไปห่างๆเอาแบบเห็นขอบตาเจน
เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่
เห็นอยู่แปลว่า
เห็นอยู่แบบว่าไม่เห็น
มันเดินไปเดินมาอยู่เนี่ยเดินไปกูเกิดมาตรงหน้ามันเลยอ่ะกูถอยแทบไม่ทันอ่ะ
กดอีโมไว้ กดอีโมไว้
ขึ้นแล้วก็เลี้ยวโอเคเราต้องไปอ้อมฝั่งนู้นอีก
เนี่ยอีโมเนี่ย
จัดเลย
กลับมาทางเดิม
ทำไมเหมือนทางเดิมวะเนี่ย
มันเหมือนทาง
คุณ
คุ้นอ่ะทำไมมันคุ้นจังวะ
แบบเป็นเสาอย่างนี้วะ
อีกวะเนี่ย
ทางไหนวะเนี่ย
ใครมันรู้ทางวะกูขอคนนำทางหน่อยดิ
ใครก็ได้เขียนแบบให้กู
ขอไปพูดเลยแล้วกันนะ
ตามแซมไป
ไม่รู้หนูตามพี่จิ๊บ ถ้าเกิดว่าพี่จิ๊บพาหลงผิดหนูโทษพี่จิ๊บแหละ
มันนี่ตามผิดคนแล้วบอกเลย
เห็นดูตรงนี้มันเชื่อมกัน
เฮ้ยแซม
มันนี่เรามีหวังว่ะเรามีหวังเราจะเจอแล้วเราจะเจอ
ใครทำบอสหนีใครทำ
อ้าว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  อ้าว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 
หยุดมันหยุดมันหยุด
เปรต
ไม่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 
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ให้เดินตามช้าให้เดินตามช้าเดี๋ยวมันจะหยุดเอง
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังมันข้างหลังแล้วซัน
เสียงอยู่ข้างล่างผมไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างมันยังอยู่ข้างล่าง
นี่ไงนี่ไงมันโอ้โหไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
รู้เนี่ย
รูนู้นไปไงวะเนี่ย รูนู้นไปไงวะเนี่ย
ใครก็ได้พิมพ์บอกนะว่า
บอกเลยได้ทั้งวันได้ทั้งวันนะบอกเลย
ไม่มั่นใจเท่าไหร่
เดี๋ยวได้หาทั้งวัน
ได้ทั้งวัน
นั่นไงนั่นไงอยู่นู่นอยู่นู่น
อย่าเพิ่งหยุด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 มานี่หยุดหยุดกันรอ
หยุด
มันหยุดไหมน่ะหรือว่ามันไปต่อ
มันไปต่อมันไปต่อยังไม่หยุด
อยู่บนหัวพี่
ยั่วยวนมันเด้ยั่วยวนยั่วยวนมันสโนมันสโนมันแซมสโนแมนฮึบเฮ้ยจับได้แล้วจับได้แล้วกดอีโม
ไปพวกเราเร็ว
มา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 
มันไปทางซ้ายหรือทางขวาวะ น่าจะไปทางนี้เปล่าวะ
อยู่ข้างล่าง
ถูกใช่ใช่ถูก
เร็วเร็วทางนี้ทางนี้นี่เฮ้ยเราต้องหลบป่ะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เราต้องหลบป่ะไม่ให้มันตื่นเต้นป่ะ
ดีแล้วเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยนกแตก
วิ่งทันไหมเนี่ย
เฮ้ยมันเงียบแล้ว
เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพนเพนเพนโอ้ยโอ้ย
มามามา
โอเคโอเค
เบรกเบรกเบรกอยู่เบรกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปเก้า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 ไว้ก่อน
เฮ้ยมันเขาเข้าแล้วเขาไป
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามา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 เอามาทำงานโอเค
ลุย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 เอายาตองโฟกัสอิตาเลียนแล้วลุยลุยวิดีโอ ก๊อปปี้แคทรอก๊อปปี้แคทให้แม่นแม่นก๊อปปี้แคท ไม่น่าได้หรอกก๊อปปี้
ไม่น่าได้ดูจากทรงแล้ว
เอ้า
น่าจะโดนปากมากเอง
ไปเร็วมาก
พุ่งหลอดแล้วสวยเฮ้ย
มันจะบินมันจะบิน
เก็บซีซีเอาไว้ใช้ตอนมันฮิวด้วย
ไปแล้ว
ไปกอก้อนต่อว่ะต่อกอก้อนต่อกอก้อน
พี่จิ๊บเตรียมต่อ
2 1เตรียมทับลิง
โอ้ยมันโผล่แล้ว มันเอาแล้วมันจะฮิวแล้วมันจะฮิวแล้วมันจะฮิวแล้วเตรียมตัว
ใกล้แล้ว
ใครมีซีซีเก็บไว้นะอย่าเพิ่งใช้นะ
20 วิอ่ะกอก้อนน่ะ
ใครมีซีซีเก็บไว้ก่อนนะ เฮ้ยมันฮิวแล้วโอ้โห เอ้ยสวยเอ้ยอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ ได้อยู่ได้อยู่
9 วิมีกอก้อน9 วิมีกอก้อน ไม่น่าพอ
ล้มมันล้มมันล้มมันล้ม
เอาแล้วเอาแล้ว
นำแล้ว
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยไม่ทันเอาไม่นะ แตก
ไม่นะ
เร็วอีกเดียว 8,000
โดนยาทองตัวเองที่ว่าชิบหาย
จิ๊บปลายาแดงไว้เยอะดิขอกินหน่อย โอ้ยมันบัดแฟงไอ้เปรต 2,000 2,000 1,000 เฮ้ยชนะเฉยเลยรอบแรก เอ้ยโบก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  โบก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 
โบกเหี้ยอะไรล่ะ
โบกโบกเลยโบก
เออเกือบตาย
เหี้ยอะไรล่ะมันโบกไม่ได้
หนูตายแล้วอ่ะ
อาวุธ
อาวุธของ
เฮ้ยมีดแมว
มีด
มีดแมวมีดแมว
เล็ก
ไหนวะ
โมอิมเอาไว้
เรียกมาทางเดียวกับผมใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ตรงเขาบอกว่าอยู่ทางนี้เนี่ย
อยู่ที่หัวใจ
อยู่ชั้น2อะไม่ได้อยู่ล่างสุดอะ
อ๋อ
ใส่ไม่ได้
เดี๋ยวนะโอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ตกใจตกใจ
ขึ้นไปดูดิ
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวล็อกซับลิงให้เลย
ไหนวะ
เดี๋ยวพี่ทำตัวหนัก
มันเดินหน้าไปอีกอะเจแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนใจเย็น
ค่อยๆขยับเอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ลุย
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปหนุ่มไม่ต้องไปอยู่นั่นแหละอยู่นี่อยู่นี่อยู่ดี
แกวางอย่างนี้พี่ก็ไปไม่ได้เลยวะ
ๆพี่ไม่อยากพูดอะไรหรอกว่าพี่อยู่อีกฝั่งนึง
มาแล้วโอ้โห มันปาดมาแล้ว
หายเลย เจ็บอ่ะกูเจ็บ
มันปาดมาแล้วโอ้โห
เจ็บ
ยาทอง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  กูแพ้แล้วบอกพี่ก้อน
ปาดมาแล้ว
กูแพ้
โอ้โหตาย ดูแพ้ดูแพ้กูไปหวันเลยดูแพ้
แม่งยิงขนาดนี้
ศพแรกผ่านไป เฮ้ยมันมาแล้วเดินแล้วมึง
มันจะหนีมันจะหนี
โอ้โหทีละพัน
เข้าใจอะไรผิดเปล่ามันไม่หนีมันไล่เก็บแล้วมึง ไล่เก็บทีละตัวแล้วมึง ใครบอกข้าหนีใครบอกข้าหนี
ไม่ไหวเลยว่ะ
ซับ
ยาทองทีนึง1,300ไม่ไหวนะ
แล้วจังหวะดี
เลย
เก็บไว้แดกเองนะยาทองพอเก็บไว้แดกเอง
พอ
ยังไม่เก่งพอยังไม่แรงพอ
เก็บไว้แดก
ยังอยู่
เล่นไปก่อน
ว้ายมันมาแล้ว
อะไรอะไรอะไร
นี่มานี่
วันนี้เหรอวันนี้เหรอ
เหงาเลยทีนี้
อยู่ล่างอยู่ล่าง
เข้าไปก็แตกก่อนอ่ะ
อยู่ล่างอยู่ล่างย้อนกลับมา
ไม่เข้าก็ถอยไม่เข้าก็ถอย
เจอยัง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วอยู่ข้างล่างอยู่ที่เดิมเมื่อกี้เนี่ย
น้องยังวนอยู่วงเวียนกลางเลย
อ่ะกดอีโมหน่อยกดอีโมกดอีโม
น่าจะทางนี้ว่ะ
กดอีโม
เดินกลับไปรับ
น่าจะใช่น่าจะใช่อ้อมไปด้านหลังโอเค
มันสงบยังวะโอ้สงบก็เฮีย แกะโดนปาดหัวที่
นี่มันอยู่ข้างไหนล่างเหรอ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยดูแกะแจ๋งสบายว่ะสบาย
ลองไปมั่วๆดูพี่
แตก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 
ถอยมามันนี่มาอีก
โอ้โหต้องไกลขนาดไหน
เนี่ยอยู่แถวๆนี้ได้
ช่องหน้าต่าง
ตรงนี้มันทางลงไม่ใช่เหรอเนี่ยลง
วันนี้
ด้านหลัง
ขอยาแดงหน่อย ปัญญาพี่กินนี่ ขอ3 ขวด
มันบินหนีนะ
กูดาวอยู่
เนี่ยเหลือ400
สโนว์แมนนะโอเค
ก็ถ้าโชคดีมันบินมาหากูมันก็รอดแค่นั้นเอง
thank you thank you
ข้างล่างข้างล่างมา
ให้ปั้นยาให้เป็นขวดเลยเว้ย เชี่ยแกะแทง
แกมานาหมดก่อนแน่ ไม่หมดไม่หมดแต่
เฮ้ยพวกเราต้องเข้าไปต่อโอ้โห ปากไอ้เหี้ยลูกโป่งลูกโป่งดับเลย
ตาเลย
จะไหวเข้าไปช่วยแกะไอ้เหี้ย อาวุธลับกูแตกเลย
มาถึงแล้วเอาโอ้ยเหี้ยเลย
โอ้ยแรง แรง
ก้อนไปก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ยไปยืนข้างหลังมันดีกว่ากู
ลำบากกู
มันจะ SP ได้ไหม
อยู่ข้างหลังแกะไว้อยู่เอ้ยอยู่ตรงข้ามแกะไว้อยู่ตรงข้ามแกะไว้
มันจะ SP
น่ะไปหมดนั่นเลยกูให้หมดเลยนั่นน่ะ
ทุกคนหันมายืนตรงข้ามแกะอย่ายืนข้างหลังแกะมันติดเฮดแบบหนักมากเลย
14 13
มายืนข้างหลังแกะไว้เออ
เจ็บ
โอ้ยทำไมกูกลายเป็นเฮดอ่ะ ชุบทีชุบที
เจ็บเจ็บเจ็บ
เช็ดแตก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 ยา
ตาย
โอ้ยผม
ตายแล้ว
โอ้โห ตายเลย
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
รายงานผู้เสียชีวิตครับ นับหนึ่ง
ตายหนึ่ง
ตายแล้วเนี่ยหนูเนี่ย
ผู้เสียชีวิตนับหนึ่งตลอด1 2 3
โอ้ย
ขวดยาซะเยอะเลยไม่เก็บ
เก็บไม่ทันหัวแตก
เก็บไม่ทันมันโดนโอ้
สวยเอ้ยท่าอะไรวะ finishing โอ้โหไม่เห็นนาน
โอ้ยแต่
เฮ้ยเดี๋ยวกูเห็นมีคนโดนสะท้อน
แกะเข้มไปแกะเข้มไปโอ้ยแกะเข้มไป แกะยังเข้มอยู่
เป็น อเมริกาโน่เหรอ
เออ อเมริกาโน่
เอสเปรสโซ่
อเมริกาโน่มันน้ำเยอะเนี่ยเหรอวะ ยังเข้มอยู่
ใส่น้ำตาลด้วยนี่
น้ำเยอะไปไม่เข้มเนี่ยอเมริกาโน่
ไม่เจ้มจ้นเลย
ใส่น้ำตาลด้วย
อ๋อเหรอแกะยังเข้มอยู่
คืออเมริโก้
อเมริโก้
กาแฟดำ
อาราบิก้า
ใส่น้ำตาลทำไมวะ
ทำไมมันแตกวะกูถามหน่อยดิทำไมรอบแรกมันผ่านมาเดี๋ยวกัน
เราอยู่ครบไหม
รอบนี้มันฉุกเฉิน รอบนี้แกะแทงว่ะ
สู้ๆนะ
ยังอยู่ finishing อยู่ยังแมวยังทำงานอยู่แมวทำแกะยังทำงานวานทำงานอยู่กุ้งฉก
ที่คนเดียว
กุ้งฉก เฮ้ยมาแล้วมาแล้วล้มแล้ว คนล้มอย่าข้ามให้กระทืบเลยไป
ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอึ๊บอึ๊บโอ้โหตดเอ้ยสวยจัดต่อ
ตาย
หายใจก่อนหายใจก่อนอย่าเพิ่งขุดมันออกมาหายใจก่อน
เดี๋ยวนะมีใครยังอยู่ไหม
มี
ใส่โล่ให้ตัวเองใส่โล่ให้ตัวเองก่อน
เหลือฮีโร่อยู่4 คน
ดาว
เรียบร้อย
ยืนเป็นเพื่อนเลยเฮ้ยมันติดกวินอยู่มันติดกวินอยู่ ติดกวินอยู่ ติดโอลาฟอยู่อ้ำโดนปาดไปจังหวะนี้โดนโพวกซ้ำโอ้โห combo อย่างดี โดน combo มาแบบนี้
เอาว่า
จับแช่หายใจก่อนหายใจก่อนหายใจ
ปีเลยคือ
หายใจหายคอก่อน
เอาไงดีอะเราจะสู้
หนูแล้วกัน
ก็สู้ไปเรื่อย
สู้ไปเรื่อย
ๆจัดไป
ก็ชุบมา
ได้ทั้งวันได้ทั้งวันเอาแล้ว
ได้ทั้งวันเลยทั้งวัน
เฮ้ยบับ แกะยังแทงอยู่ แกะยังแทงอยู่
ยากูยังไม่หมดอีกเลยนะ
เล่งผม
ยาหมดอายุ
ล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้ว
damage คนเดียวเพนกวินอ้ำ
เพนกวิน
เฮ้ยมาทีแล้วโนแมนโนแมน โนแมนเร็ว โนแมน
กูดาวกูดาว
เฮ้ยมันแบะเรียบร้อยแตก
เฮ้ย ตามเพนกวินยับเลย
เอา disconnect เลยกู
เ
ฮ้ยเกมดิส
เกม disconnect เลยทุกคน
รอก่อนไม่เป็นไรไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
ไปทางไหนดี
โอเคได้ยาทองแล้ว
กดอีโม
ทางไหนก็ได้เหมือนกัน
กด
ให้เจอเพื่อนเท่ากัน
ได้
ไม่เจอไม่เจอแล้วใช่หรือเปล่าใช่แล้ว
โอเคเจอเพื่อนโอเค
อย่าเดินมาทางนี้ดิ
กินนะ
ตอนนี้ใครยังไม่ถึงบ้าง
ใครยังไม่ถึงใครยังไม่ถึง
ตอนนี้ใครยังไม่ถึงบ้างไม่มีเนาะ
ไม่มีนะ
โอเคงั้นเตรียมตัวเข้า จิ๊บพี่ขอ SP หน่อย
เอาเลยไหม
เดินเก็บกันเอาไว้แก๊ก SP
เดี๋ยวเราสองคนรอก่อนนะ
มีพร้อมไหมพร้อมไป
เราฝั่งนู้นเขาเข้าแล้วเราค่อยเข้าไป
พี่แทนเข้า
ฝั่งนู้นคนก็เยอะกว่า
เตรียม
ไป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  ไอ้มนุษย์หิมะมนุษย์หิมะแล้วมนุษย์หิมะมนุษย์หิมะ
ไม่ต้องเรา
กันเลยกันเลยเอา
โอเคโอเค
ดูเหรอ
ตามพี่พร้อม
โอเคสวย
โอเคสวย
ไอ้บล็อกไอ้บล็อกไอ้บล็อก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเลย
สวย
อ๋อ ปั่นปั่น ขอ SP หน่อยฉีดตูดฉีดตูด SP ดิ อ๋อ โอ้โหวิดีโอลงเฮ้ยไม่ได้เดินไม่ได้เดิน โอ้ยวันเดียวจบ perfect อะไรทำมันหนีเหรอ
มันหนีฝั่งนู้นอ่ะมันหนีมาจากฝั่งนู้นอ่ะมันหนีมาจากฝั่งจ๊อบอ่ะ
เฮ้ยอะไรฝั่งนู้นอะไรฝั่งนู้นมองไม่เห็น
อ้าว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 ยังไงยังไงไอเจน ไอเจนมึง ใส่ร้ายป้ายสี
พุ่งมาจากทางนู้นจริงๆอ่ะถามแมนปิ้นสองตัวที่อยู่กับกูดิ
เดี๋ยวอัดคลิปให้ดูเลย
อ้าวนั่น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  อ้าวไอตุนไอตุน
ใคร
มีพยานสองคนเว้ยมีพยานด้วยเหรอ
โอ้สองคนเหรออีกฝั่งกี่คน
เฮ้ยแต่ผมมีคลิปผมมีคลิป
นั่นไงมีคลิป มีใครยังไม่ถึงไหมครับ
มีใครยังไม่ถึงไหม
นู้นอ่ะ
จิ๊บ ขอ SP บ้างดิขอ SP ด้วย
ซันพร้อมไหม
พร้อมครับ
ปอมแม่งอีกปอม
ไป พี่ก็พอโอ๊ยเดี๋ยวทำไมมันหายตัววะ
ติดอะไร
มุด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 
เกลียดเพนกวิน
พี่พร้อมพี่ล็อกตัว
ท่านี้ยังเลย
เดี๋ยวนะมัน snowman อยู่
ใช่
เอาละ
SP หน่อย SP หน่อย SP หน่อย
หลายชีวิต
เร็วลุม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 
แสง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 
ลุมลุม
ไปเร็ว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 
ไป
ลุมเร็วลุมลุมลุม
ลุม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 
คือเพนกวินครับ
3
เรื่อง skill ไอ
ลุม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 
10 9 8
ปั่น
7
ลุมลุมลุม
6 5
โอ้โหแรง
มันนี่มันนี่มันนี่ก้อนมันนี่ก้อนมันนี่
โอ้โห เฮ้ยมีนี่โกลเด้นบัคไอ้นี่โกลเด้น มือใครไหวใครไหวใครใครไหวใครได้
โอ้ยังโหดอ่ะ
กูกดมาโคแล้วมึงกูกดมาโคแล้วมึง
หัวข้างบนหัวข้างบน
แกเลิกเอาดวง
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยไปเก็บผิดตัว ไอ้เหี้ยไปเก็บแมงสาบ
แค่ไม่
แต่คว้าได้กับทางวิ่งมา
เฮ้ย เชี่ยไปกดดักแด้มา นึกว่าลูกแมงสาบ เอ็ดไม่พอไม่พอพอแล้ว โอ้โหไล่อีกเวน
ขอยาซองบ้างสิ
ฮะโบกก่อนนะ
บวกก่อนนะ
โบกมาตั้งแต่ตอน
ต่อมาด้วยนะ
โบกตั้งแต่ตอนนี้แหละชิบหาย
โอ้โหลาวูเพิ่งขึ้น อ้าวเฟลหนึ่งเฟลหนึ่ง
เร็วไปดึง
รีบ
กระต่ายเบอร์สองว่าไงกระต่ายเบอร์สอง
เขาบอกว่ารีบ
damage ที่คุมไม่ได้
กระต่ายเบอร์2ไม่ได้บอก
ไม่ได้
กระต่ายเบอร์2ก็ fail
อะไร
ก็ fail
โอ้ยแตก
รีบ
ก็เกิดล็อกที่เดิมแต่พวกเราเนี่ยละ
ตัวไหนวะเนี่ย
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเอ้ยอย่าเข้าไปเอ้ยอย่าเข้าไป
โอ้ยเฮียอยู่ข้างหน้ากูเลย
ไป
ถอยจนกว่าจะไม่เห็นจุดแดงๆ
ห้องโถงที่มันมีกลมๆอยู่ตรงกลางอ่ะนั่นแหละห้องนั้นอ่ะ
เออแล้วก็ตามมาหนึ่งอยู่ตรงนี้อย่าเข้าไป
ข้ามไปเดี๋ยวกูข้ามไปเดี๋ยวกูข้ามไป
เออปั๊ม SP นะ
ข้ามไปเดี๋ยวกูหายตัวข้ามไป
ขอฉีดตูดนะครับ
งานเขางานเขาหาทางไปไม่เจองานเขา
เก็บอีกอันหนึ่งไม่ได้ก็โยนใหม่เถอะน้องเอ๋ย
มี ulti ไหมเนี่ย ulti ฉีดยาเนี่ยเออแหละขอหน่อยจี SP
โอเค
thank you เย้ให้ฟินหน่อยฟินหน่อย
ฝั่งนี้มีมา5คนแล้วฝั่งนี้5คน
เอ้าเดี๋ยวหวัดวะนะ
มีใครยังไม่ถึงบ้างครับไม่มีเนาะ
น่าจะถึงหมดน่าจะถึงหมดแต่รอแป๊บนึง
รอก่อนพร้อมใคร
มานี่อย่าเข้าไปมานี่
ใครเป็นคน
เดี๋ยวมันหนี
น่าจะครบแล้วแหละ
พี่ผมพร้อม
พร้อม
ไปลุย
เข้านะ
เข้าเพนกวินเข้า
ผมเตรียมล็อกขาครับ1 2 3ล็อกโอเค
โอเค
แพกกอก้อนไว้ไป
ยาวครับ
กูโดนขังเดี๋ยวกูโดนขัง
นักบกในตำนานเต็มตัวเอาครับกระต่ายเบอร์1เบอร์2มาแล้วโอ้ยเบอร์1เบอร์1ว่าไงเบอร์1เบอร์1เบอร์1 fail ไปแล้วเบอร์2เบอร์2ก็ fail
มีคนติดคนนึงไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ย
fail
ไม่มี
อัพกันใหญ่อัพกันใหญ่ไอ้พวกเด็กน้อย
อะไรวะแล้วมันบกยากขนาดนี้จะทำหมากินยังไงวะเนี่ย
กำลังมาคือจะเล่าให้ฟังว่ากูอ่ะเห็นควันแมงทองเว้ยแล้วกูก็เอ้ยเจอแล้วเดินเข้าไปไอ้เหี้ยแป๊ก สัตว์แมงทองไอ้เสด
อ้าวซ้ายเราไม่มีนะ
ทางไหน
ทางไหน
แล้วทางไหนวะนี่
ผมตามไปที่
ขวานี่เออเลี้ยวขวาซอยนี้เออซอยนั้นเออซอยนั้น
ทางเจนเหรอเจน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่รู้ทางผมน่าจะอ้อมนะ
เดี๋ยวนะขอแอบดูโอเคถอยมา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 
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ตรงนี้แหละถอยมา
ข้ายังไม่เจอเลยข้ายังไม่ถึงเลย
รอเดี๋ยวรอ
จะเป็นทางเจนอะไร
กำลังไปกำลังไป
รอก่อนใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบบอสไม่มีเวลาหมด
เวทองชุดนึง
พร้อมอ่ะเข้าเลยเข้ามา
ไปไปไป go go go
รอคนตูแทอะเมื่อไหร่
เอา
ไปเลยไปเลย
มีแต่ตัวเล็ก
อะไรมึง
ไอ้ถูแห่ยาท้อง
อุ้ยกูโดนขังอีกแล้วไอ้เพชรเพชรเวน
อ้าวกระต่ายเบอร์หนึ่งสตาร์ทมาแล้วกระต่ายเบอร์หนึ่งสตาร์ทบอกมาแล้วโหบกเลือดเหลือ20,000บกได้นี่อย่างโหด เฮ้ยหลุดมาแล้วมันตดแล้วมันตดอ๋อ
โอ้ยแรงจัดแตกเลย
กินไม่ได้แล้วตอนนี้
ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันมันนี่กอก้อนมัน
กอก้อนแล้ว
สบายสบาย 3,000 2,000 เรียบร้อย
เลือกค่าแตกเลย
เชยสตาร์ทโบกกันโคตรไวเลยสัสเลย
โบกก็ติดด้วยเหรอเนี่ย
ทนได้ทนได้สั่นทนได้